สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับช่องของ Big Gun Funny นะครับ ผมผู้พันปืนนะครับ วันนี้ช่วงพี่ทหารพาเที่ยวนะครับ นอกจากพาเที่ยวแล้วยังพาเสียวด้วยอันแน่อย่าคิดมากนะครับ พาเสียวในที่นี้หมายถึงวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นเขายายดามานะฮะที่จังหวัดระยองนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้าน ทรัพย์พลอยวิวนะฮะเป็นคาเฟ่นะครับสุดแบบโรแมนติกมากเลยนะฮะอยู่ที่เขายายดาจังหวัดระยองนะครับเดี๋ยวลองตามพี่ทหารดูนะฮะว่าที่นี่มีอะไรสวยงามบ้างนะฮะตามผมไปครับ
เมื่อมาถึงบริเวณร้านนะครับ เพื่อนๆก็จะพบกับบรรยากาศเป็นคาเฟ่โอบล้อมไปด้วยภูเขารอบด้านเลยนะครับ โอ้โหบรรยากาศนี่แบบสุดๆเลยทีเดียว เราสูดอากาศโอโซนกันได้แบบเต็มปอดเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ ฟินสุดๆไปเลย
ข้างหลังอะกาแฟ แต่ข้างๆแก เราเอง นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆทรัพย์พลอยวิวนะครับ นี่ข้างหลังผมเนี่ยเป็นภูเขาโอบล้อมไปเลยเห็นนะเพื่อนๆดูแล้วแบบบรรยากาศนะ นี่ขนาดผมมาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงแล้วนะเพื่อนๆดูบริเวณยอดเขานะครับ มีหมอกแบบฟุ้งสวยมากเลยนะครับ แล้วบรรยากาศวันนี้แบบฟ้าหลังฝนด้วยนะครับโอ้โหแบบ สวยงามร่มรื่นมากๆเลยนะครับ นี่ผมก็สั่งอาหารไปแล้วล่ะนะครับ มีทั้งที่นี่นะ มีทั้งอาหารจานเดียวนะฮะ หรือจะกินสองจานก็ได้นะครับ มีเยอะนะฮะ จะมีอาหารด้วย แล้วก็มีกาแฟนะครับ มีเครื่องดื่มให้บริการเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่นี่เขาแบบ ปิดน่าจะปิดวันจันทร์วันเดียวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดแต่เพื่อนๆลองไปดูในเพจของเขาได้นะครับ
ร้านนี้นะครับก็จะมีด้วยกันในส่วนของ indoor แล้วก็ outdoor นะฮะ ในส่วนของ indoor เนี่ยก็จะเป็นห้องแบบ เครื่องปรับอากาศแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ แล้วก็เป็นห้องที่ค่อนข้างจะกว้างขวาง นะฮะ มีเบเกอรี่หลากหลายเพื่อนๆได้เลือกสรรกันเลยทีเดียว แต่เขาบอกว่าที่นี่ถ้าจะให้เด็ดก็ต้องอย่าลืม เค้กทุเรียนหมอนทองนะครับ โอ้พลาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แต่มันก็จะอาจเป็นช่วงฤดูกาลด้วยนะฮะ ช่วงที่เป็นทุเรียนมากๆเนี่ยเพื่อนๆจะพลาดไปนะฮะสำหรับเค้กทุเรียนหมอนทองนะครับ ออเดอร์อาหารเรียบร้อยนะฮะ เราก็รอนะครับสัญญาณที่เขาจะเรียกให้ไปรับกับเครื่องดื่มหรืออาหารที่เราสั่ง วันนี้ผมก็สั่งเมนูอาหารประเภทอาหารจานเดียวนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งราดหน้านะครับ มีผัดกะเพราหมูกรอบ หรือว่าหมูคั่วกะปิ รสชาติบอกว่าเยี่ยมยอดเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ บริเวณด้านหน้าร้านนะฮะ ในส่วนของ outdoor นะครับ เขาก็จะตกแต่งแบบมุมสวยๆให้ถ่ายรูปกันแบบ เยอะแยะไปหมดนะฮะ โอ้ย มุมสวยๆน่ารักเพียบเลย ผมก็ไม่พลาดนะครับ ที่จะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระทึก เอ้ย ที่ระลึกครับ นี่ในส่วนของ outdoor ด้านนอกครับ โอ้บรรยากาศโอบล้อมไปด้วยทิวเขา สวยงามสุดๆไปเลยครับเพื่อนๆ ที่ร้านนะฮะเขาก็มีการปลูกกาแฟโรบัสต้าไว้ด้วยนะครับ นี่ผมก็เข้าไปถ่ายเจ้าต้นกาแฟน้อยๆของเขาอยู่นะครับ ซึ่งคงจะยังปลูกได้ไม่นานนักหรอกบรรยากาศโดยรอบร้านนี่ผมบอกได้เลยนะฮะ
นะฮะ
โอ้โหเพื่อนๆมาสูดอากาศโอโซนกันได้แบบเต็มปอดเลยทีเดียว แล้วก็อยู่ใกล้เมืองระยองนิดเดียวนะฮะ แค่สิบกว่าโลเอง
เพราะชีวิตไม่ได้เศร้าครับ ท้องฟ้าภูเขาจึงเป็นเรื่องสำคัญแน่ๆนะครับ ผมบอกแล้วนะครับเพื่อนๆทุกช่วงการเดินทางของผมนะมันคือประสบการณ์ชีวิตที่แปลกใหม่ของผมผมจะได้ค้นพบอะไรใหม่ๆนะฮะประสบการณ์ใหม่ๆผู้คนใหม่ๆมันจะทำให้เติมเต็มชีวิตของผมตลอดเวลานะครับเพื่อนๆที่มีโอกาสนะก็อย่าลืมสร้างความสุขให้กับตัวเองในทุกๆวันและชีวิตเราจะมีความสุขมากๆครับเพื่อนๆ
Deep in the shadows, I know it's hard, I know it's hard.
นี่ครับเขามีอาหารปลาจำหน่ายนะครับแก้วละยี่สิบบาทนะ
But
เพื่อนๆอ่ามาเลี้ยงปลากันนะครับ
Ah, far is the echo, where do we start?
ในบ่อนี้ก็มีโอ้โห จริงๆปลามันเยอะนะครับเพื่อนๆ
Can
แต่ว่า
discover a million stars.
ส่วนใหญ่ก็จะชอบแบบอยู่ตรงตะข่ายตรงนู้นน่ะที่ประจำเขา
In the shadows, I know you're scared.
อ่า
Take my hand together.
ในนี้ก็จะมีทั้งปลาคราฟนะเพื่อนแล้วก็มีเป็นพวกปลานิลที่เขาเลี้ยงไว้นะครับอ้าวมากินกัน
To way, stand up for what you say. No more delay. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up and shine, don't you hide. We can build a better place.
เชื่องมากครับเพื่อนๆ
We can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living.
คาปูมีฟอง แต่คนที่ถูกมองอะเมื่อไหร่จะมีใจ <laughs> นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับพี่ทหารก็พาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวชมนะครับอ่าคาเฟ่นะแบบธรรมชาติสุดๆเลยนะครับที่ทรัพย์พลอยวิวนะครับที่เขายายดาจังหวัดระยองนะครับสำหรับการเดินทางนะสำหรับเพื่อนๆที่ชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะฮะอยากจะมาก็ไม่ยากเลยเพื่อนๆก็มาที่บริเวณตะพงนะครับ จังหวัดระยองนี้แล้วก็ตั้ง จี พี เอส เลี้ยวซ้ายเข้ามานิดเดียวนะครับขับขึ้นมาบริเวณเขายายดานะครับก็จะมาเจอคาเฟ่ที่นี่นะครับรับรองว่าคุ้มค่ากับการเดินทางมาแน่นอนเพื่อนๆนะครับสวยงามมากๆนะครับและยิ่งช่วงนี้เป็นแบบฟ้าหลังฝนเนี่ยโอ้โหบรรยากาศคือมันร่มรื่นมากๆอ่ะนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชมวิดีโอนี้นะฮะและชื่นชอบนะครับก็ช่วยกด subscribe นะฮะติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยและอย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด การแจ้งเตือนนะครับเวลาลงวิดีโอในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะฮะพี่ทหารขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะฮะ สวัสดีครับ